ว่าข้อที่หนึ่ง
ครับ
ต้องถามประชาชนก่อนว่าจะให้แก้ไหม
อืมอืม อืมแล้วค่อยมาเริ่มกระบวนการอย่างที่ตอนนี้ที่เริ่มกันไปแล้วใช่ไหม
นี่ ถือว่านี่ถ้าเป็นความผิดกับความผิดสำเร็จแล้วนะ
ครับ
เพราะผ่านวาระหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะ
ครับใช่
โดยยังไม่ได้ทำประชามติ
ครับ
เรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันมี ยังเอ่ยอันนี้เอ่ยชื่อได้
อืม
อย่างคุณอดีตสวเช่นคุณ
อืม
ดิเรกฤทธิ์เงี้ยเกียงทองธรรมเนี่ย
อืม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 ครับ อืม
เขาก็บอกเขาก็อ่านนะคำสั่งของ
อืม ศาลรัฐธรรมนูญตอนที่วินิจฉัยออกมาครับครับ
ศาลรัฐธรรมนูญที่วิชามา ข้อที่หนึ่ง ต้องถามประชา
ทำประชามติ
ติถามประชาชนก่อนว่าจะให้แก้หรือไม่
จะให้แก้หรือไม่ครับ
นั่นข้อที่หนึ่งนะเอาแค่ข้อที่หนึ่งก่อน
ครับ อืม
ถามว่าวันนี้ถามหรือยัง
อืม
ถามว่าถามหรือยัง มีไหมมีการทำประชามติถามรัฐประชาชนไหม
อืมก็วันนี้ถ้าเราจะบอกว่าเขาอยู่ในกระบวนการ ก่อนจะไปถามประชามติ ที่เขาว่าเนี่ยจะบัตร2ใบ3ใบ4ใบไปถามประชามติตอนวันเลือกตั้ง
ถูก
อันนี้เขาก็จะอ้างตรงนี้
อ้างตรงนี้ไม่ได้ก็เอาคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญก่อน
ครับ
ว่าข้อที่หนึ่ง
ครับ
ต้องถามประชาชนก่อนว่าจะให้แก้ไหม
อืมอืม อืมแล้วค่อยมาเริ่มกระบวนการอย่างที่ตอนนี้ที่เริ่มกันไปแล้วใช่ไหม
นี่ ถือว่านี่ถ้าเป็นความผิดกับความผิดสำเร็จแล้วนะ
ครับ
เพราะผ่านวาระหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะ
ครับใช่
โดยยังไม่ได้ทำประชามติ
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีกลุ่มอดีตสวเขามองเห็นแล้ว
ครับ
จุดเนี้ย
ครับ
เขาร้องเรียนแน่นอนเขาร้องศาลเขาไม่ใช่ร้องศาลรัฐธรรมนูญเขาคงต้องไปร้องที่อัยการ
อืม ตามขั้นตอนพวกนี้ใช่ไหมครับ
ตามขั้นตอน ที่เร็วที่สุดคืออัยการ
อืม ครับ
ถ้าอัยการภายใน15วันเนี่ย
อืม
ไม่ส่งศาลรัฐธรรมนูญ
อืมเขาไปส่งเอง
เขาส่งเองได้เลย
อืม
เมื่อศาลรัฐธรรมนูญได้รับแล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญต้องวินิจฉัยโดยเร็วก็อีก 15วัน
อืม อืม ครับ ครับ
ภายในเดือนนึงก็คือเดือนหน้าอยู่ดี
ครับ ครับ
ค่ะแต่มันก็ต้องไปกันหมดเลยนะคะทั้งรัฐสภาทั้งสสและสว
อันนั้นเป็นขั้นตอนที่สองขั้นแรกก่อนขัดรัฐธรรมนูญก่อน
อืม
แล้ว ก็อะไร แปลว่าการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้ก็ไม่ ถ้าผลออกมาตัดสินออกมาถือว่าเช่นศาลรัฐธรรมนูญเห็นด้วยจริงยังไม่ได้ทำประชามติแก้ไม่ได้เงี้ยถ้าศาลรัฐธรรมนูญเห็นด้วยก็การแก้รัฐธรรมนูญก็จบไป
อืม อืม
โทษอื่นยังไม่มี ส่วนจะเอาโทษอื่นเนี่ยเขาก็ต้องไปร้องต่อป
อืม
ปช.
อืม
อันนั้นเป็นอีกทางหนึ่ง
อืม
ปปช.สายเส้นนั้นก็จากปปช.ก็ไป
อืม
ศาลฎีกาของแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองถึงจะไปได้งานผู้ที่ลงคะแนนได้ทั้งหมด เขาบอกว่า หนักยิ่งกว่า144
โอ้โหแล้วถ้าคุณดิเรกฤทธิ์ไปร้อง ไอ้ที่โหวตกันไปโหวตกันมาหักกันไปหักกันมาวันนั้นใครตามดูในพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกไปพลิกมา
ไม่ไปหมดเลย
ไปหมดเลยไม่มีผลอะไรเลย
ไปหมดเลยเขาบอกว่า รุนแรงกว่า144 ไปทั้งสภาเลยทีนี้
ฮะ ฮะ ครับ
อ้าว
ฮะ เอาแล้วไปทั้งสภาแล้วคนที่บอกว่าไม่เห็นด้วย กับทั้งสามร่าง
อย่างนั้นอันนั้นรอด
นั่นรอด
นั่นรอด
ที่ไม่เอาด้วยกับทั้งสามร่าง
ใช่ พวกเห็นด้วยยกมือ
อ่า
อะไรเงี้ยไปหมด
อ่า อ่า